สวัสดีกันด้วยนะ อยู่ผมลาดูว่าซีกับเกมที่ท่านรับชมนั่นคือ Lego Star Wars 2 นะฮะ ภาค The Original อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะ เป็นภาค 2 ของ Star Wars เดี๋ยวเราไป New Game เลย ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นไปนิดหน่อยแล้วนะ ไอ Indiana Jones ก็เดี๋ยวจะแคสต่อให้จบ อันนี้ผมติดเกมพวกเลโก้มาก โอเค เกิดมาอยู่ในห้องนี้ ยังไงต่อฮะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มัน อ๋อต้องไปทางนี้หรือเปล่า ผมได้ลองเล่นมาก่อนแล้วอะในส่วนของห้องนี้คือ chapter นะเป็นด่านๆซึ่งด่านผมมันน้อยนะ 1 2 3 4 5 6 6 เองอะเอ้ยหรือมันมีห้องต่อ นี่ไงมันมีห้องต่อไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่า เริ่มที่ chapter 1 เลยเดี๋ยว กดอะไรวะ U ได้ไหม ดึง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  Episode IV A New Hope ผมแปลไม่ออก แปลกันเอง Chapter 1 Plan อะไรอะไรเกี่ยวกับดาวสักอย่าง แปลไม่เป็นเหมือนกัน ข้ามตรงนี้แล้วกันนะเป็นว่าผมให้คุณดู อ่านนะอ่านอ่านแล้วแปลเองฮะผมไม่รู้นะฮะ ก็สำหรับเกม Lego Star Wars นี่ก็ คาดว่าน่าจะทำจบก่อน Indiana Jones นะ มันสามารถข้ามได้ ข้ามเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคนะฮะก็ ตอนนี้เข้า cutscene กันแล้วนะฮะ ณ ดาวอะไรก็ไม่รู้ โอ้มียานบินว่อน ปิ้ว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  ทึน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  ยังไงล่ะนี่ FPS ก็ไม่ค่อยตกแล้วนะฮะ เพราะว่า เกมนี้ไม่ค่อยกินทรัพยากรเท่าไหร่ ยิ่งมาผมอยากเล่นเริ่มเล่นที่ภาคหนึ่งก่อนเลย แต่ช่างมันเถอะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Star Wars มากมาย รู้ว่ามีเจไดแค่นี้แหละ เฮ้ย มันเปิดประตูออกมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น FPS เริ่มตกละ นี่มันตัวลายนี่หว่า โอเคครับ มาเริ่มกันเลย แน่นอนฮะ อันนี้ต้องต่อ ตรงนี้ฮะให้เราต่อไปเรื่อยๆ 2 อัน 2 ด้าน ต่อ 2 ด้าน เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ เจออะไรก็ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆ โอเค ก็ ตรงนี้ต้องยกลงหรือเปล่า ให้มันเป็นสีเขียว จริงก็หนุกดีนะ Lego Star Wars เนี่ย แต่ผมไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องไง ไอตัวผู้หญิงที่เล่นเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าใคร แต่ตรงนี้ผมรู้ต้องโยกแน่ๆ ถ้าผมแคสผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพิ่งเริ่มเล่น ไปห้องนี้แน่ๆ เอาไอ้เหี้ยปิด อะไรวะ อุ๊ยเจาะ เจาะ นะวินาทีแห่ง frame rate ตกแม่งมาแล้วครับ มาแล้ว เอี้ย อย่า เอื้อ กระสุนอวกาศยิงพลาสมา เฮ้ย มาไม่ยั้งเลย แต่มันล็อกเป้าค้างไม่ได้เกมนี้ มาไม่หยุดเลย เอาไงต่อฮะ โอเค ไปเร็ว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  เย็บโป้ ตอนนี้รู้สึกว่า จะอยู่ไหนไม่รู้อะ ลอยเลยนั่นไง ผมก็เล่นตามที่ผมเคยเล่นไปอะนะ ไอ้เสียงแดงเนี่ย เดินไปแล้วกด J มันก็น่าจะลอย อันนี้ต้องต่อฮะต่อ เห็นอะไรวางกองไว้ต่อหมด นะฮะ จึ๊บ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 เรียบร้อยฮะ เดินเดินไอ้เหี้ยเท่ไอ้เหี้ย เราเล่นเราเล่น ชดูไปดูปั๊บปั๊บปะดาปะดาดีดาปะดู รอกูด้วย รอด้วยรอด้วยรอด้วย มัวแต่เล่นมุกมากไปหน่อยชดูไปดูปั๊บปะดาปาดีดา อูวิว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 ฮะ เฮ้ยมันมาแล้วได้เวลา ตรงนี้ต้องโยกโยกดิโยก เอาเยอะๆรู้หน้าที่รู้หน้าที่ เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ นั่นแหละ ต้องโยกเพื่อให้อันนั้นออกมาแล้วเราต้องยิง เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ข้างๆไอ้ตัวดำๆอ่ะที่เป็นก้อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ดู เนี่ยน่ะยิงให้มันขึ้นเยอะๆมันจะระเบิด เดี๋ยวไปยิงลูกน้องมันนะ เน้นย้ำให้ยิงไอ้นี่ ดีกว่า แล้วลูกน้องมันก็จะโผล่มา เราไม่ต้องไปยิงอะเรายิงไอ้นี่น่ะแล้วมันก็ระเบิดเนี่ยแล้วมันก็จะหนีไป เอ้ายังไม่หนีเหรอ อ๋อนี่ไงหนีไปแล้ว เก็บเหรียญก่อนเหรียญฟ้าเหรียญน้ำเงิน โอเคอะทำลายเอาแต้มเอาของเอาของอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ เข้าไม่ได้สิ Frame rate ตกอีกอะ ตรงนี้ยิงยิงยิง ละลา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  ปิ้ว จะปิ้ว ปุ้งมันก็เล่นง่ายดีนะ อ้าว ตายเฉย เก็บหัวใจก่อน รู้สึกว่าต้องเปิดทางนี้ เพื่อได้เอาดอกไม้ได้เงินแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย ทางนี้ด้วยไหม เปิดทางนี้ด้วย เฮ้ยนั่นมันเร็วเร็วเร็วเราต้องรีบไปช่วย ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวผมพากแบบ นักแสดง เฮ้ยเอาไงต่อ you can push object อ๋อดันต้องดันโหดูท่าดันเธอ สุดยอดมากฮะ ดันดันมาสิมาดันมาสิมาดันมาดิ มาดันมาเกาะอะไรไม่รู้ ดันดันดันเต้อะไรโอ้โหนั่นมัน Devil May Cry มันมาแล้วครับยิงฮะยิงยิงยิงเฮ้ยนี่มันพวกเราแน่ๆ Walk up to friendly เราสามารถเล่นเป็นไอ้พวกนี้ได้ เราต้องเปิดประตู เนี่ยเข้า cutscene เป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้รู้สึกจะเป็นแผ่นเสียง มันเหมือนซ่อมไอ้ตัวเนี้ยหรือเปล่า เอากระแทกปากไม่เข้าต้องโยนอย่างกระถังขยะ เปิดฝามันถังขยะมาก ไอ้ถังขยะมานี่สิ เดี๋ยวปรับมีซับไตเติลหรือเปล่าวะเกมนี้ ยังไม่มีซับไตเติลละ ช่างมัน เฮ้ยไม่เอาเล่นไอ้ถังขยะเฮ้ยบินได้ด้วย โอ้ยถังขยะบินได้ขยะแม่งเจ๋ง ใช้เจ้าถังขยะเปิดนะฮะ เฮ้ยไม่ได้อันนี้ รู้สึกว่าเราต้อง อันนี้คืออะไรวะ ต้องขึ้นเครื่องฮะ กด K ก็ขึ้น เฮ้ยอย่างกระคีบตุ๊กตา สวัสดีครับวันนี้เราเคยดู Toy Story มาภาค3ที่มันไอ้ภาคไหนไม่รู้ที่มันคีบตุ๊กตาวันนี้นะเราจะมาคีบตุ๊กตากันนะฮะเอารางวัลนะอึ๊กจึ๊กโอ้ ลากมันลงหลุม หลุมมรณะ ปิ้ว อะไรนะกรงเล็บ ตายซะเถอะ เรามาเล่นคีบตุ๊กตาที่เกมเซ็นเตอร์ยังไงก็ไม่รู้ โอเคนะแล้วครับเราก็ลง เดี๋ยวมันจะหมุนบันไดให้เรามา เนี่ยรีบร้อนนะเอ้ยไม่ได้ดิมันต้องเอาไอ้ตัวทองทองนี่ไปผมลืมไป ตัวทองทองมันจะไปไม่ได้เอ้ยแต่มันน่าจะไปได้แหละ แต่ผมไม่รู้วิธีให้มันไป ผมก็จะใช้การคีบแล้วส่งมันไปอยู่ตรงนู้น นะ แล้วเอามันไปวางตรงหน้าประตูเลย เดี๋ยวเราค่อยตามไป ยังไงมันก็จะไม่กระโดดกลับมาครับ เพราะว่าบอทเนี่ย ถ้าเจอพวกทางที่จะลงไปมันจะไม่กลับมา มันจะไม่โดดกลับเอาง่ายๆ พังทลาย พังทลาย ข้ามไปเลย อุ๊ย ต้องกระโดด จริงๆผมว่ามันน่าจะมีสะพานแหละ แต่ผมไม่รู้ แต่ช่างมัน เราไปเลยนะ เปลี่ยนเป็นตัวท้องสิ นั่นแหละ กดฮะ ใช้พลังจิตเปิดประตู ทุย ไม่ใช่เจได เข้าคาซีนะ ตึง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 ตรุมตึมตรุมตึมตรุมเฮ้ย มีนาทีแห่ง frame rate ตกอะกลับมาอีกครั้ง นี่ไง จบ แล้วเราก็ได้พวกสองคนนี้มา เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่นี้ว่ะ ซัดเอาก็ได้ ซัดเอาก็ได้ ซัดเอาเด เอาไง เอาไง เอา นี่ไง ยังไงฮะ ยังไง เอาไง โอ้โห อุ้ย เฮ้ย ผมว่าต่อยเอามัน <laughs> ดีกว่านะ มันสะใจด้วย แล้วก็ มันสะใจแล้วมันก็ ต่อยได้นานอ่ะ เข้าใจไหม นี่ เข้าใจหรือเปล่าฮะ โอ้โห อันยิงทิ้งก่อน อ้าว ตาย สงสัยจะซ่ามากไปหน่อย ต่อสะพานนะ เฮ้ย ไปซัดข้างหน้าหน่อย มานี่ ซัดเอง ซัดเอง เดี๋ยวซัดเอง เนี่ย ตอนนี้ก็ต้องยิง ทำลายสิ่งกีดขวาง เฮ้ย ผมเก็บหัวใจก่อน โอเค รู้สึกว่าตรงนี้ ต้องเข้าไปห้องนี้นะ แน่นอนนะ ต้องต่อ เกมนี้เห็นอะไรวางๆอยู่ ต่อไปเรื่อยๆ เยี่ยม แล้วไงต่อ อ๋อ น้องถังขยะ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะ ไอ้ถังขยะมานี่เด้ แม่งเหมือนถังขยะมาก ถังขยะอวกาศ เฮ้ย ถังขยะอวกาศต้องเข้าไปในนี้ ยก control ได้ไหม ถังขยะแม่งกาก แม่งยก control ไม่ได้ แต่มันบินได้เลย เฮ้ย ถังขยะบิน เฮ้ย ไอ้ถังขยะเร็วๆ ไปยก controller เร็วๆถังขยะ บินบินอ๋อ ถังขยะอวกาศ ชื่อแม่งโคตรเสียเลยโอ้ไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อ ถังขยะอวกาศฮะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ชื่ออะไร ตรงนี้ก็เปิดอ่ะแล้วก็ใช้ ไอ้ตัวทองทองนี่ชื่ออะไรวะไม่รู้อะ เรียกมันว่าอะไรดี ไอ้ทอง ไอ้ทองเหลือง จบ ถังขยะอีกแล้วโอ้ เฮ้ยถังขยะอวกาศเร็วๆเฮ้ยเหมือนมันบินได้นะถังขยะอวกาศ หา ถังขยะ เข้าคาสิโน โอ้ โอ้ยหนีเร็ว นั่งยานเหรออ๋อเป็นการปล่อย ไอ้สองคนเนี้ยไอ้ถังขยะไอ้ทองเหลืองเนี่ยมัน ไอ้นี่อ๋อไอ้พวกนี้มันบอกให้หนีไปมั้งมันก็เลย ทิ้งยานสำรองลงมาแล้วหนีไปไหนก็ไม่รู้ สึกจะตกลงมาบนดาวนาแม็ก ไม่ใช่ฮะดาวอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รู้เรื่องด้วยดู ดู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  เตะกันเองอีกงอนงอน เธอฉันไม่อยู่กับเธอแล้วเฮ้ยมันเจออะไร รู้สึกมันจะเจอคน ไอ้นี่มันก็ ไอ้นี่มันมาในถ้ำ นะแล้วก็โดนเขาจับไปฮะ โง่หรือฉลาด โดนจับไปทดลองเลยไงมึง แม่งจับมาอยู่ด้วยกันเลย ทองเหลืองก็ถังขยะอวกาศจบไปแล้วนะฮะสำหรับ Chapter 1 มีอะไรผิดพลาดก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ มาสรุปผลคะแนนกันเลย โอ้ยได้ตัวละครอะไรเนี่ยเลเวลตัวเหมือนกันเลยไอ้ไม่เหมือน CG Pro R2 D2 R2 D2 Jedi Story คืออะไร เราสรุปดูคะแนนก่อน โหเยอะเหมือนกันนะ โอ้ เย่ได้1บล็อกทองนะฮะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Chapter 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เจอกัน part ต่อไปนะกับ Lego Star Wars 2 นะฮะตอนนี้ ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะขอบคุณครับ